ไหมน่าจะมีเดี๋ยวลองไปหาดูนะครับผมแต่ Laneige เป็นแบรนด์ที่ดีครับผม เฮ้ย นี่เขาสปอนไหมเนี่ยไม่ได้เข้านะแต่แบบของมันดีอะ <laughs> คุณไลฟ์ดึกแต่ขอบตาไม่ดำเพราะว่าเรามีฟิลเตอร์ที่ดียังไงล่ะครับผม Tips number one Live Story Live IG หรือลง Story จงใส่ฟิลเตอร์ซะ <laughs> ขายของเก่งไปแล้วฮะได้ครับใครไปนอนนะครับฝันดีนะครับผมทำไมคนมันเพิ่มวะ วันนี้กินยาตัวไหนมา วันนี้กินน้ำเปล่าครับ ยังไม่ได้กินยานะ จะมีผลงานอะไรให้ติดตามอีกไหมในจุดนี้เรียกได้ว่า ต้องรอติดตามแล้วกันครับผมเพราะผมเองก็อาจจะยังไม่รู้นะครับมันจะเป็นเกี่ยวกับฝ่าย production และก็หลายๆอย่างนะครับผมแต่ว่าน่าจะมีผลงานให้ติดตามชมผมก็ น่าจะยัง ไม่ออกจากวงการหรอกมั้ง <laughs> ก็ถ้าเกิดมีแฟนคลับติดตามนะครับผมก็คงจะมีผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับสาธุผมก็ขอด้วย <laughs> พี่ปัดค้าหน้าพี่คุ้นๆเหมือนหน้าแฟนหนูเลย แปลว่าแฟนหนูเป็นคนหน้าตาดีใช้ได้เลยเนี่ย เฮ้ยไอ้หยินมา ไอ้หยินมาเลย Shadow Care อะไรเนี่ย Shadow Care อะไรของอะไร อ๋อเอ้ยมันต้องคอนเทนต์นี้อะไรนะ หนูด้วยอะไรนะยายทอนซอย ฉันจะขยี้อยู่ให้แหลก <laughs> มาทำไมเนี่ยไอ้ยิน เหงาแหละคิดถึงเพื่อนแหละ คิดถึงเพื่อนแหละวันนี้ตอนที่ประชุมเห็นหน้ากูแล้วแบบอุ้ยคิดถึงปัดชัวร์ๆธรรมดาเพื่อนธรรมดา บอกเลยว่าวิศวะคราวหน้ามีแก้มือว่ะ คราวนี้กูจะอยู่เป็นเพื่อนมึงเอง พี่พูดแครุไว้เมื่อกี้เหรอ พูดแครุเหรอแครุเหรอ แคล แคลหรือแคลแคลหรือ น่าสนใจ น่าสนใจ พี่ยินคือร้องไห้แล้วปล่อยมันร้องไปครับ คนอย่างมันนะเข้ามาในไลฟ์ของผมอะ อย่าโบกนะ อย่าโบกนะ แป๊บนึงนะครับ แจกฟิลเตอร์หน่อยครับพี่ปัดมันก็คือฟิลเตอร์ที่ผมใช้ในปกติเนี่ยแหละครับผมใครติดตาม story นะครับก็ต้องเข้ามาดู story ของผมอยู่แล้วปะวะโอ้โหอย่างนี้ไม่เข้ามาดู story ได้ยังไง <laughs> ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันตามหลักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าไก่เกิดก่อนเพราะว่า พี่แบงค์สวัสดีครับ <laughs> ไปไหนพี่แบงค์ อ้าว โอเคลืมไปบอกไม่ได้บ๊ายบาย คือตามหลักอะ ไก่กับไข่อะ มันเกิดก่อนเพราะว่าทางวิทยาศาสตร์เขาเชื่อว่าเหมือนตัว ไข่ไก่อะมันจะต้องมี ฮอร์โมนหรือโครโมโซมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นน่าจะเป็นฮอร์โมนมั้งของไก่อย่างหนึ่งที่ทำให้ถ้าเกิดไม่มีตัวเนี้ย จะฟักไม่ออกนั่นแหละ ทำให้ ทางหลักวิทยาศาสตร์เขาเชื่อว่าไก่เกิดก่อนแต่ในมุมมองของผม ผมรู้สึกว่าไข่น่าจะเกิดก่อนเพราะว่ามันน่าจะเกิดการ กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆถูกไหมพอกลายพันธุ์เสร็จปุ๊บพออยู่ในไข่ไก่อ่ะใช่มันยังไม่ฟักเป็นตัวไก่แต่มันก็มีตัวลูกไก่อยู่ในนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นผมเลยแบบในมุมผมว่าอาจจะไข่เกิดก่อนนะ พี่ คำถามโลกแตก ไม่แต่จริงๆทางวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์ออกมาแล้วเขาเลยให้ definition ว่าไก่เกิดก่อนไข่นะครับแต่ในตัวผมก็ยังเชื่อ theory ทฤษฎีที่ผมคิดว่าในมุมมองของผมมันก็แล้วแต่มุมมองแหละครับอย่าไปคิดมาก ไลฟ์นี้มีสาระนี่สาระเหรอพระเจ้าตากแล้วใครเก็บ น่าจะบริวารของท่านครับผม หลับตาแล้วมองไม่เห็นนะน่าสนใจนะคำถามนี้ เฮ้ยใครปิดไฟเนี่ย มองไม่เห็น เอาเป็นว่าน้องลองลืมตาดูครับผม แล้วไก่เกิดยังไงคะเพราะว่าอันนี้คือในมุมมองของผมมันก็คือเหมือนคนที่แบบเกิดกัน เขาเรียกว่าแปรสภาพละกันเพราะคนเท่าที่ตอนนี้ทฤษฎีที่เขาคิดมานะครับมันยังไม่ได้มีการพิสูจแบบ 100% ขนาดนั้นว่าเป็นแฟกต์ ว่าเป็นความจริง 100% เนาะแต่ว่าเท่าที่เขาคิดมาแบบกระดูกก้นกบของเราที่มันจะมีหางเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นการพัฒนามาเรื่อยๆแบบตัดส่วนที่ไม่จำเป็นทิ้งแล้วก็เหลือส่วนที่จำเป็น อะไรประมาณนั้นครับ ทำไมตอนตื่นต้องลืมตาครับเพราะถ้าเกิดไม่ลืมตาจะไม่เห็นครับผม ไก่กับเป็ดอะไรเป็นห่านผมนะครับน่าจะเป็นคนหล่อครับผม เฮ้ยอันนี้ใช้ได้วะ มันมาแล้ววะ เห็นไหมผมบอกแล้ววันนี้ไม่มีใครสามารถแกล้งผมได้นะครับผม
ไลฟ์สดแล้วเนี่ย
ฮะไม่ใช่ไม่มี มานี่ดิ อ๋อ ได้ไปจัดการธุระก่อนก็ได้ไป เราไปนอนแล้วนะครับไม่ไหวแล้วใครไปนอนนะครับเชิญเลยครับผมพักผ่อนนะครับเอาตัวเองก่อนนะครับ
เดี๋ยวพี่ปัดแกก็นอนแล้วครับประมาณตี 3ตี 4
บ้าเมื่อคืนนอน 8 โมงเช้า
ก็เราก็จะมาชงเวนะ
ทำไมต้องลืมตาไม่ลืมเธอเพราะว่า เป็นเรื่องที่เศร้านิดนึงนะครับผม เป็นเพราะว่า จริงๆแล้วความทรงจำมันไม่มีวันลืม อ่ะจู่ๆจะเข้าดราม่าเดี๋ยวตอนแรกผมจะเล่นมุกพักหนึ่งจะเข้าดราม่าไม่เอาไม่เข้าดราม่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เกิดมึง
ไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่ด้วยเหรอวันเกิดใคร
ไม่รู้ครับ
ใครไม่รู้วันเกิดผมนะครับอ่านชื่อ story ครับอ่านชื่อ IG ผมนะครับผม
ครับผม22 ตุลาครับ
22 ตุลา
ใช่
ใคร
วันเกิดผมเองครับก็
ถาม
อย่าลืมนะครับ
ใครถาม
คนดูถาม
ไม่มี
มี
ไม่มี
อ่า
<laughs> หลอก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 โอเค22 ตุลา
ให้คอมเมนต์เลย
ได้ ความรักทำให้คนตาบอดจริงไหมอ่ะถ้าเกิดถามแบบสาระนะครับผมอุ้ยทำไมวันนี้จู่ๆมีแต่คนถามแบบอะไรที่น่าจะเป็นสาระวะน่าเล่า ใน topic สำหรับความรักทำให้คนตาบอดจริงไหมในมุมมองของผมมันว่าจริง ตาบอดในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงแบบตาเราจะบอดไปเลยแต่ว่า เคยไหมครับที่ไปปลอบเพื่อนแบบเพื่อนอกหักมาอะไรพวกเนี้ยแล้ว เราให้คำแนะนำทุกอย่างไปกับเพื่อนเลยว่าควรเลิกควรคบต่อหรือควรทำอะไรเป็น
ไม่เคยนะครับพี่
step step แต่เพื่อนไม่สามารถทำได้
ทำไมครับ
มันเป็นเพราะว่าการกระทำอ่ะคนที่ให้คำแนะนำอ่ะเขาใช้สมองคิด แต่คนที่เป็นคนไปทำอ่ะหรือคนที่ตัวเพื่อนที่เราให้คำแนะนำอ่ะเขาใช้หัวใจคิด เขาใช้หัวใจตัดสินใจ
หัวใจนี่สามารถคิดได้เหรอครับนึกว่ามีไว้สูบฉีดเลือด
จริงๆหัวใจมันไว้สูบฉีดเลือดครับแต่ว่าความรักมันเป็นเซลล์มันเป็นฮอร์โมนอย่างหนึ่งซึ่งจะหลั่งแล้วทำให้หัวใจเจ็บได้ถ้าเกิดเราอกหัก
จริงเหรอครับ
จริงอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆมันทำให้หัวใจกระตุกได้เลยนะ
จริงเหรอ โอ้ยสาระมาเต็มเลย
ใช่ใช่ใช่เอาไม่เอาสาระไม่เอาสาระไลฟ์นี้เราจะไม่มีสาระ
สาระมาเต็มเลย
ก็ พูดแบบสวยหรูแบบจำคำคม10 ล้อมาก็จะอารมณ์ประมาณนั้นแบบประมาณว่าคนให้คำแนะนำอ่ะจะใช้หัวคิดแต่ว่า
ปวดฉี่ครับ อ๋อไม่ครับตกเวที
คนที่ตัดสินใจเขาจะใช้หัวใจคิดเขาไม่ได้ใช้หัวคิดไง
อ๋อมัน
มันเหมือนแบบเขาทำตามความรู้สึกของเขามากกว่า
มันจบแล้ว
ไม่เคยปลอบค่ะมีแต่ซ้ำเติมสวย คนเขาบอกว่าหลับตาแล้วจะมองไม่เห็นแต่ทำไมเราเห็นเป็นสีดำมาสวย โอเคคุณภาพ สาระเฉยจริงสาระเฉยเลยอะไรวะ มาแล้วค่ะพี่พร้อมเดี๋ยวนะ ใครป่วนสุดในค่ายเหรอครับตอนนี้ผมยกให้บิ๊กบูมเป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่งครับผมเด็กเปรตอันดับหนึ่งตลอดกาลตลอดกาล
อย่ามา
พี่ปัดอายุเท่าไหร่แล้วคะ กำลังจะ25ในวันที่16มกรานี้ครับผม เราแอบปลื้มคนหนึ่งอยู่ควรทำยังไงดีสอบถามหน่อยฮะผู้รู้ประ ต้องคิดก่อนว่าทำไมมันต้องมาสาระด้วยเนี่ยอยากถามสาระจริงปะเนี่ย <laughs> เวลาแอบปลื้มใครนะครับเราก็ต้องคิดก่อนว่าเราอยากจะอยู่ในสถานะไหน หลังจากที่เราตัดสินใจได้แล้วว่าอยู่ในสถานะไหน ก็คิดว่าเราอยากจะพยายามให้เต็มที่หรือเปล่าหรือเรา จบแล้วก็อยู่ที่สถานะนั้นถ้าเกิดเราอยากสู้มันก็เหมือนกับเบสใน Base Story ผมรู้สึกว่าตัวละครเบสเป็นตัวละครที่ดีมากๆตัวหนึ่งเพราะสุดท้ายเขาได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว แล้วเขาจะไม่มานึกเสียดายครับว่าแบบวันนั้นเขาไม่ได้ลอง พี่ยินบอกพี่ปัดพูดมากมันไม่ได้เข้ามาบอกอันนี้พิมพ์เอง พี่ปัดโตกว่าพี่ยินนึกว่ารุ่นเดียวกันคือตามรหัสนักศึกษาผมรุ่นเดียวกับยินนะครับผม คือในโมในค่ายของเรานะก็จะมี ที่จบรหัส60นะมีผมมียินมีบีเวอร์มีใครอีกนะพี่บุ้ม
มีบิ๊กบูมฮะ
แป๊บนึงผมยินบีเวอร์ใครอีก มชมาก่อนแล้วผมก็ ลาออกแล้วผมก็อยู่บ้าน1 ปีแล้วผมก็มาอยู่ SIT นะครับจริงๆผมรหัส58ประมาณนั้น ใช่บอลบูมอยู่เป็นน้องปีหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังจะขึ้นปี4พอมองหน้าผู้นำประเทศแล้วไม่เห็นอนาคตเลยไม่แปลกนะครับผมเพราะผมก็ไม่เห็นเหมือนกันครับผม หนูแอบชอบเขามา5 เรายังให้ความหวังตัวเองอยู่ครับมนุษย์เป็น อะไรที่มักจะให้ความหวังตัวเองสมมติเราเห็นเราก็คิดมันจะมีคิดข้างบวกกับข้างลบไงข้างลบคือข้างที่รั้งเราไว้ไม่ให้พยายามต่อไปแต่ข้างบวกคือข้างที่ให้กำลังใจให้เราเหมือนจะพยายามต่อไปแต่สุดท้ายมันจะทำให้เราอยู่ตรงกึ่งกลางเราไม่กล้าที่จะลุก เขาหรือเราก็เอาแต่หลบอยู่อย่างเนี้ย หรือจริงๆเขาชอบเราวะเราก็จะมีแบบคำถามที่ให้กำลังใจตัวเองเราก็เลยจะตัดใจจากเขาไม่ได้ครับ หนูเกลียดคนคนนึงมา7 ปีแล้วอะทำไงดีพี่ก็เกลียดครับผมไล่ออกไปตั้งนานไม่หอนออกสักที ในตู้เย็นมีแต่ของในสมองมีแต่เธอการบ้านไม่ทำนั่งจำแต่คำคม10 ล้อเลยนะผมบอกเลยไม่งั้นมันไม่เฟี้ยว ทำไมพี่ปรัดถึงเรียกพี่วินว่าพี่ผมจะเล่าก่อน วันแรกที่ออกกองกลรักรุ่นพี่ผมไปนั่งกับพี่วิน แล้วด้วยความที่แกเงียบมากแกเดินเข้ามา แล้วแกก็นั่งอย่างเงี้ย แล้วแกก็แบบไขว้ขาแล้วแกก็เล่นโทรศัพท์แบบหลังตรง ปีสามปะเออผมปีสามครับโอ้เนี่ยพี่ปีสี่แล้วผมก็เลยแบบเออเออไม่เป็นไรหรอกปีผมก็คิดในใจปีสี่น่าจะน้องกูเนาะแต่ไม่เป็นไรหรอกโอเคครับพี่วิน <laughs> นั่นแหละผมก็เลยเรียกพี่วินมาตลอด แล้วถ้าถามเขาแล้วเขายังตัดใจไม่ได้ทำไงอ่ะพี่เราก็ต้องคิดก่อนว่า ทำไมถึงตัดใจไม่ได้อ่ะ เราจะพยายามให้กับ บัตรอะไรล่ะ我不会中文พี่ปัดดูดีดมากๆไม่ดีดนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีกีตาร์นะ มีแต่มือ ดีดได้ไหม ใช้ time zone อเมริกาหรือเปล่า เฮ้ยผมดำแล้ว เฮ้ยโคตรเก่งเลยทำได้ไงเนี่ยกลายเป็นคนผมดำแบบชั่วเสี้ยววิ อะไรของผมวะเนี่ย ทำไมผู้นำโง่จังคะเพราะว่า จะเรียกว่าเขาโง่ไหม เขาแค่ ไม่สนใจที่จะบริหารประเทศตั้งแต่แรกและเขาเลือกที่จะเอาผลประโยชน์ส่วนตนนะครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆจะบอกว่าเขาโง่ไหมเขาแค่สนใจผลประโยชน์ส่วนตนเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ทำงานเลยครับเขายังไม่ได้เริ่มทำงาน ปีนี้รุกี้มีใครเตรียมรับปริญญาบ้างคะ
มึงคุยกับใครอ่ะ
ฮะ
คุยกับใคร
คุยคนเดียว ที่ชาร์จกูอยู่นู่นน่ะ
ใจดิ
ใช่ไหม มึงคิดว่ากูจะได้รับอีกกี่ปี
เฮ้ยมึงจบแล้วเหรอ เออ ทุกคนครับใครที่ อยากจะรอปัดรับปริญญาไม่ต้องรอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปัดจะเซลอีกรอบหนึ่งครับก็คืออีก 4ปี
เฮ้ยกูจบแล้วกูจบแล้วกูจบแล้วกูได้ใบจบแล้วมึงกูได้ใบจบแล้ว
อีก 4 ปี ค่อยมาเจอกัน
กูได้ใบจบแล้ว เหมือนกับบีเวอร์และก็ยิน แล้วก็บอน ซึ่งตอนนี้59ยังไม่ได้รับ เพราะฉะนั้นอย่างผมอะ60เนี่ย แอด แอดเมื่อกี้เหมือนมีฟองอากาศเราด้วย พี่ปัดคิดว่าคิดยังไงกับคลินิกทันตกรรมโยเดนหุ้ย เป็นคลินิกที่ดังอยู่นะครับ คลินิกทันตกรรมโยเดนประจำจังหวัดนครสวรรค์ใช่ไหมครับ เออ ตั้งอยู่เลยสตรีมาถ้าเกิด แบบถือว่าดี งงแด้ ไอพี่ปัด <laughs> ไปนอนแล้วฝันดีนะครับฝันดีครับ ใครไปนอนนะครับ ฝันดีนะครับผม ขายของเก่ง <laughs> ช่วยกันทำมาหากินนะครับผม สวัสดีคุณปัด สวัสดีครับ ใช่ไหมพี่ก็ร้องไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละครับ ที่พี่อัดลงอ่ะพี่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดีนะแต่พี่ก็รู้สึกว่า ก็ชอบอ่ะใช่ไหม นั่นแหละครับอย่าไปคิดมากครับมันคือความชอบของน้องนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้ โอเคไปนอนพี่อย่าไปนอน อยากเล่นเปียโนเก่งเหมือนคนนั้นหรือคนอื่นวะผมฟังไม่ทันโอเคผมอ่านเมนไม่ทันแล้วผมขอโทษผมพยายามอ่านเมนทุกคนนะแต่แบบมันไม่ทันจริงๆ พอแล้วนะครับฝันดีนะครับ ตอนนี้ชุดดำต้องเข้าแล้วเขาเข้าก็ดีครับผม อ๋อใช่เขาพูดเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ จริงๆการเรียนออนไลน์นะครับผมด้วยความที่อาจารย์ท่านอื่นๆเขาอาจจะผมเคยพูดไปหลายๆไลฟ์แล้ว เราต้องพยายามกันต่อไปนะครับผมก็ ไม่สามารถที่จะไปปรับปรุงอะไรได้เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะแบบ ผมไม่ได้มีตำแหน่ง <laughs> หรือว่าจะปฏิรูปการศึกษาหรือคิดแนวทางการศึกษาเพื่อเสนอต่อไปได้หรือต่อให้เสนอจริงๆเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เราก็ได้แต่ทนต่อไปนะครับผม เด็กรุกกี้ร้องเพลงเพราะทุกคนใช่ไหมคะ รักลุงตู่ไหมอย่างนั้นล่ะ โอ้ย พี่ปัดร้องเพลงเพราะจังค่ะธรรมดาไม่ใช่ละ <laughs> วันเกิดผู้ใหญ่บ้านนะ ลงมาแล้วก็บิ๊กบูมลงมาน่าจะประมาณนี้นะครับผม ไปแล้วนะคะฝันดีนะครับ <laughs> ทำไมรุกกี้ไม่มีนักแสดงผู้หญิงล่ะครับเป็นเพราะว่าตัวโมของเราก็มันขึ้นอยู่กับมาตรการหรือนโยบายของโมซึ่งตอนนี้เรายังมีแต่นักแสดงผู้ชายนะครับผมไม่แน่ใจว่าแนวทางในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปอาจจะมีก็ได้แบบจู่ๆเป็น Rookie Girl Thailand น่าสนใจ แคปทันก็มีแต่พุงครับแคปทันอเมริกาอย่างนั้นเหรอมีแต่พุงนึงนั่นแหละครับผมพูดเลย <laughs> อยากจะ เดี๋ยวนะ <laughs> แก้มเยอะเหรอ นี่ลดลงมาแล้วนะ ใครไปดู story เก่าๆผมว่าผมแก้มเยอะกว่านี้เยอะเลย อันนี้ผมว่าผมลดเยอะแล้วนะ เคยลองร้อง high note high note ที่เป็นแบบ over เลยนะครับผมก็ต้องใช้เสียงหลบป่ะแบบลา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  ลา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  ได้เต็มที่แค่นี้แหละครับผม ชอบเสียงพี่ปรัชญ์พูดมากฟังเพลินรอเรือชัดจริงเหรอ ขอบคุณนะครับผมเฮ้ยเมื่อก่อนผมเคยเป็นตัวแทนโรงเรียนแบบ ปะวะผมเคยเป็นแต่มารยาทมั้งเคยไปประกวดมารยาทใช่ หมดโควิดมี plan จะทำอะไรบ้างเหรอครับทำงานครับผม <laughs> ก็หวังจะออกอีเวนต์ไม่ได้เจอกับทุกคนนี่แหละครับผมหวังว่าหมดโควิดสักทีเราจะได้เจอกันสักทีนะครับผมตั้งแต่แบบ วันเกิดผมเมื่อ2 ปีที่แล้ว ใช่ไหมครั้งก่อนก่อนไม่ใช่ครั้งที่ผ่านมา ตอนแรกเขาก็อยากจัดแฟนมีตทางบ้านแฟนคลับของผมปราแทมทาโร่แฟนคลับนะครับก็ทักมา ปั๊บแล้วก็อยากจัดแฟนมีตนู่นนี่สุดท้ายบึ้มวันนั้นน่าจะเป็นโควิดครั้งแรกเนาะ ใช่มันคือโควิดครั้งแรกเพราะตอนแรกจะจัดวันที่16ซึ่งผมก็ไม่ได้ไงผมอาจจะต้องอยู่ทางบ้านอะไรอย่างนี้ ปะนี่ไงปะแทมทาโร่แฟนคลับ <laughs> หลังจากนั้นปุ๊บพอมาครั้งนี้ก็บรึ้มโควิดอีกเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นแหละครับผม <laughs> เมื่อไหร่มันจะหมดเหรอครับเมื่อการบริหารมันดีขึ้นครับผม อีก2 ปีจะได้เจอไหมผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอกันนะครับผมไม่ได้เชื่อในการบริหารนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าทุกอย่างเลยธรรมชาติมันจะเยียวยาทุกอย่างต่อให้การบริหารมันจะ ขอกำลังใจหน่อยสู้ๆนะครับทุกคนเอาจริงๆแบบ ผมรู้สึกว่าทุกคนที่เรียนออนไลน์หรือทำงานตอนนี้ทุกคนมันจะมีความเหนื่อยของตัวเองทั้งหมดอ่ะผมอยากให้ทุกคนแบบ ขั้นแรกมันก็ต้องดูแลตัวเองนะในเมื่อเขาไม่ดูแลผมจะพูดทุกไลฟ์นะครับผมอย่างน้อยเราต้อง ดูแลตัวเองเพราะมันก็คือสุขภาพของตัวเราเองนะครับสุดท้ายเพราะถ้าเกิดเราเกิดอะไรขึ้นกับเราเขาไม่ได้คิดจะรับผิดชอบหรืออะไรอยู่แล้ว แล้วก็ พยายามที่จะ save การค่าใช้จ่ายให้ มันเขาเรียกว่าอะไรนะ คำนวณค่าใช้จ่ายให้ดีนะครับผมเพราะว่าก็ สู้ๆครับผมก็พูดอะไรไม่ได้ถึงผมจะอยากช่วยทุกคนมากขนาดไหนผมอยากทำหลายๆอย่างแต่ นั่นแหละครับผม อยากเจอพี่ปัดจังตั้งแต่เป็นแฟนคลับพี่มาหนูยังไม่เคยเจอเลยพี่มีอะไรจะบอกพี่ก็ยังไม่เคยเจอหนูพี่ก็แบบอยากเจอมานานละ เชื่อไหม <laughs> ไม่หรอกผมอยากเจอแฟนคลับทุกคนอันนี้พูดจริงๆนะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆคือ เราก็มาถึงจุดนี้ไม่ได้เนาะถ้าเราไม่มีแฟนคลับทุกคนคอย support เฮ้ยหล่อเท่ ไม่ใช่ครั้งแรก เธออีเวนต์เยอะมากครั้งที่สองเมื่อต้นปีโควิดนี่ไงมีคนมาบอกแล้ว ไปครับวันนี้ไปพักผ่อนกันเถอะดึกแล้วโอเคไหม ไว้วันหลังมาไลฟ์คุยเล่นกันใหม่ โอเคไหม เดี๋ยวผมจะไปจัดฟันดีกว่า นี่ ลองตรงนี้ออกผมจะได้ดูแบบเป็นคนหล่อขึ้นบ้าง ต้องจัดฟันแล้วอะสนใจ ไปแล้วครับบ๊ายบายฝันดีนะครับ ลาลาลาบ๊ายบาย